ที่แม่สั่ง ที่แม่สั่ง ที่หนูสั่ง ที่หนูสั่ง ที่แม่สั่ง ที่แม่สั่ง ที่หนูสั่ง ที่หนูสั่ง รวมกัน 211 บาทค่ะ อ๋อ 101 บาทใช่ไหม แบบแนวญี่ปุ่นเลยอะดูเงาดิ เงาสวยมาก สวัสดีครับผมกลับมา Channel อีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ฮะจิบังนะทุกคนนะ ซึ่งบอกเลยว่า น่าจะอร่อยน่าดูนะครับผมสั่งเป็น โทริโซบะใช่ไหมใช่โทริโซบะนะแบบตัวนี้ จริงๆผมอยากได้นี้เลยสองอันนะแต่ว่า ตัดสินใจเรียกอันนี้ดีกว่านะทุกคนนะ ก็ แล้วก็จะมากินกันเลยนะทุกคนนะแต่ว่าจะต้องรออาหารมาก่อนนะครับไป อันนี้นะคะทุกคนนะตัวนี้จะเป็นเกี๊ยวซ่าซอสนะทุกคนนะใช่ไหมเกี๊ยวซ่าซอสแหละเนาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพริกไทยป่นนะครับไม่ใช่เกลือนะ ถ้าดูเผินๆจะเป็นเกลือ แต่ถ้าจะดูไกลๆจะเป็นเกลือแต่ถ้าดูใกล้ๆจะเป็นพริกไทยป่นนะทุกคนนะ อันนี้จะเป็นน้ำมันงาพริกเผาเลยทุกคนนะ chili oil นะทุกคนนะ ก็จะมีสับซอสด้วยกัน อันนี้จะเป็น ขอดูก่อน อันนี้เป็นน้ำตาล ใช่ไหม อันนี้เป็นใช่ชูการ์น้ำตาลนะทุกคนนะนี่ เป็นน้ำตาล อันนี้นะครับก็จะเป็นพริกป่นเหมือนเดิมนะทุกคนนะนี่เอาไว้กิน แบบเอาไปเป็นผงชูรสนะพวกนี้เป็นผงชูรสแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะ ใช่ไหม ใสมาก แต่ทำไมมันเขียนว่าน้ำส้มอย่างเดียวอะ น้ำส้มสายชู เดี๋ยวเราจะมารออาหารมานะทุกคนนะ วิหน้าปกน่ากินมากเลย เมนซิคัตสึ4 ชิ้น 88 บาท น่ากินมากเลย คนน่ากินมากอันนี้ ไปรออาหารมากัน โอเคนะทุกคนนะ ทาริโซดะ ใช่ไหมคนดม โทริโซบะของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็จะมากินกันเลยนะ นี่อันนี้จะเป็นหมูก่อน เปิดเลย มันมีความนุ่มนวลนะครับทุกคนนะ แล้วก็มีความอร่อย อย่างหนึ่งนะครับเป็น อร่อยมากทุกคนนะ มีแบบความเค็มหวานๆอร่อยมากเลยนะทุกคนนะ อันนี้จะเป็นตัวสาหร่ายผมชอบสาหร่ายแบบเส้นแบบเนี้ยอร่อยดี จึ๊บ เออสาหร่ายเส้น ทุกคนอร่อยมากครับ มันรสชาติเค็มๆนะครับสาหร่ายแบบนี้ผมชอบ อันนี้จะเป็นเส้นนะทุกคนนะฝั่งเส้น อร่อยมากทุกคน จะเป็นเค็มๆนะเป็นเส้นราเมงนะ อันนี้เป็นเส้นราเมงนะทุกคนนะไม่ใช่เส้นแบบบะหมี่ทั่วไปนะ เราจะกินสาหร่าย อร่อย รสชาติเป็นนุ่มมากนะคะเป็นแล้วก็เค็มๆหวานๆอร่อยดี อันนี้จะเป็นตัวหมูนะ อันนี้แบบจะเป็นหมูก่อน มันจะเผ็ดอยู่ ตักไปแค่นี้มากินกัน ใจแค่นี้ อร่อยนะทุกคนมีความเผ็ดแล้วก็ ดีมากเลยนะเป็นมีความเผ็ดแล้วก็นุ่มนวล สลัดเหมือนเดิม มีความเค็มอร่อยเหมือนเดิมแล้วอ่ะถ้าเราบอกไปครั้งนี้ มันเป็นเส้นสีชมพู อันนี้นะทุกคนนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร อะไรถั่วงอก อร่อย กรอบมาก ไม่เผ็ดอะ ไม่เผ็ด แต่ว่าเผื่อคนกินเผ็ดไม่เป็นไง อร่อยมากเลย ใส่เกี๊ยวซ่าซอสเสร็จ ก็ต้องใส่พริกไทยป่น ใส่ไปนิดนึง โอเค พอแล้ว นิดนึงก็บ้าละ เต็มชาม จะมาลองชิมกันดีกว่า เกี๊ยวซ่าซอสกับพริกป่น อร่อยมาก มีความเค็มบวกความเผ็ดนิดๆนึงนะทุกคนนะ อร่อยมาก อุ๊ย ดี เราจะมากินตัวแบบลูกชิ้นเลข 8 กัน มันคือเลข 8 หรือเป็นภาษาญี่ปุ่น เอาไอ้นี่ก่อน ให้ดูนะว่าความใส่พริกไทยป่นของเรา อร่อยมาก เหมือนเป็นลูกชิ้นอ่ะทุกคน ลูกชิ้นบวกพริกไทยป่น อุ้ย น้ำมันงาพริกเผา จุ๊บจุ๊บ ใส่แค่นี้แหละ กลัวเผ็ด กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ อร่อย รู้ว่าไม่ได้กินตรงที่ใส่แล้วมันนะคะ อร่อยมากทุกคน อุ้ย ผมว่าต้องใส่ไอ้นี่เพิ่ม น้ำตาลตาล น้องน้ำตาลนะทุกคน อ่ะ เอามาใส่กันตะมุตะมิ ปกติผมเป็นคนไม่ชอบกินราเมง แต่วันนี้คือชอบขึ้นมาเลย ชอบเลยไหม ความเค็ม ผมไม่ชอบราเมงเพราะมันเค็มเกิน แต่ชอบความเค็มนิดนึงนะ มันเค็มนิดนึงไง ก็เลยชอบ เมื่อกี้เติมความหวานไปจะได้ดับเค็ม ยิ่งใส่ยิ่งไม่อร่อย อย่าใส่เยอะกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆๆๆ กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า